ครับ นิพนธ์ระยองอินเสทุ่ง
โอเคนิพนธ์ระยอง ต้องด่าคนแจ้งนะ
ก็ ขออนุญาตเป็นตัวแทนลูกศิษย์หลวงพ่อสุขวัดหนองค้อทุกคนนะ อวยพร เรื่องในวันเกิด สอตาลวันนี้นะครับ ก็ รวยรวยรวยแล้วรวยอีกรวยยิ่งกว่าเก่าหลายเท่าตัวนะครับ แล้ว ขอพลังความรักที่ พี่หมอเนกของเรา มีให้ ซอแตนนะครับ ส่งพลังถึงพวกเราทุกคน มีความรักมีความสุขมีความเพิ่มพูน มีความมั่งมี มีสุขภาพที่แข็งแรง ตลอดปีและตลอดไป ครับขอบคุณครับ Happy birthday
ตอนนี้ ขออนุญาตรับเป็นพิธีกรอีกสักหนึ่งท่านนะฮะ